วันนี้จะพาไปดูในงานหนังสือ launch หนังสือเราต้องทำอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย แต่เล่มนี้มีวิธีการเขียนที่แตกต่างจากเล่มอื่น
อืม
เลย Lean Smart นะครับเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ e-book ที่ขายดีมากนะ e-book ขายดีจนคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้มี paperback ด้วยนะครับแล้วก็แบบตั้งใจทำออกมาเป็นเวอร์ชัน paperback แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลดไขมันใช่ไหมแต่ว่าแบบโอ้ยความเชื่อผิดในอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยนะครับไม่รู้จะอ่านอะไรดีนะครับเริ่มจากนี้เห็นไหมไม่ถึง200หน้านะครับแล้วกลั่นความรู้แบบเป็น10 ปีเนี่ยเข้ามาเป็นภาษามนุษย์มีล่ามช่วยแปลภาษามนุษย์ให้นะครับแล้วก็เข้าใจง่ายได้แนวทางนะครับในการลดไขมันแบบถูกวิธีด้วยนะครับไปซื้อกันในร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศได้แต่ว่า episode นี้จะมาเป็น vlog นี่มาดูเบื้องหลังการทำงาน นี่คือการทำงานจริงๆนะครับเมื่อกี้คือการทวนสคริปต์นะครับแล้วก็นี่คือทีมงานจากอมรินทร์นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรายการโปรโมทหนังสือแล้ววันนี้จะพาไปดูในงานหนังสือว่าโอเคเวลาแบบ launch หนังสือเราต้องทำอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคก่อนจะ launch หนังสือหนึ่งเล่มต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเล่า step การทำงานคร่าวๆให้ฟังคนที่ชื่อโชว์นะครับเป็นล่ามแปลภาษาของพี่นะฮะคือเอางี้ภาษาคน
ภาษาคน
<laughs> ที่ทำงานกับพี่เหมือนทำงานกับหุ่นยนต์ปะ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ยคืออย่างนี้พี่เป็นคนที่เวลาพูดอ่ะพี่มีตรรกะเรียงเรียงเป็นตรรกะนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะยาวนะครับแล้วมันอาจจะเข้าใจยากสำหรับมนุษย์ซึ่งก็เลยต้องมีโชว์ที่แบบเข้าใจมนุษย์ดีกว่าพี่นะครับแล้วก็เอาสิ่งที่พี่พูดไปแล้วก็ไปแปลง
แค่แบบพูดให้มันเป็นภาษาคนที่อ่านแล้วอ๋อไปเรื่อยๆได้มากขึ้นแค่นั้นแหละ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
แล้วเล่าอย่างนี้แล้วกันเนาะว่าปกติเวลาพี่เขียนหนังสือใช่ไหมนะครับบางทีอ่ะพี่ใช้ภาษาทางการมากดังนั้นเวลาเขียนเป็นคำศัพท์ยกตัวอย่างเช่นสมมตินะ ในการดูแลโภชนาการเนี่ยเราจะต้องละเว้นเรื่องของการสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองซึ่งฟังดูทางการแต่ว่าอันนี้เขาจะไปหาคำที่มันเหมาะสมกว่าดังนั้นเนี่ยเล่มนี้นะครับโชว์ก็จะคล้ายๆกับเป็น
อืม
co-writer ช่วยเขียนทีนี้จะเล่าให้ฟังก่อนปกติเวลาเขียนอีบุ๊กเนี่ยมีหลายเทคนิคเช่นเขียนจริงๆเลยทำ draft ใช่ไหมแต่เล่มนี้มีวิธีการเขียนที่แตกต่างจากเล่มอื่น
อืมแกะจากวิดีโอ
ใช่เป็นการแกะจากคำพูดนะครับทำให้อะไรป่ะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันมีภาษาพูดมากขึ้น แล้วโชว์ก็เขาเรียกว่า transcribe นะครับหนึ่งบทถ่ายวิดีโอมาเลยแล้วก็เอาวิดีโอเนี่ยไปทำเป็นหนังสือถูกไหม
ใช่
อันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่นะที่ทำให้ครบผู้อ่านเนี่ยพอเราลอง testing ดูแล้วพบว่าเฮ้ยแบบนี้อ่านเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเห็นไหมเล่มก็ไม่หนาด้วยนะครับ อ่ะนี่คือเครดิตคนนี้
อันนี้ก็พี่ฟ้าไปเตรียมตัวในการที่จะไปถ่ายรายการใช่ไหมคะ ระหว่างนี้ก็มาโชว์ด้านในหนังสือนิดนึง แบบ
กลับหัวด้วย
กลับหัวด้วย <laughs> อยากได้ต้องไปซื้อเอาอ่ะ
อ่านแบบภาษาเนิร์ดก็เข้าใจอยู่แต่ว่าที่อยากภาษาคนมากขึ้นก็เล่มนี้ เพราะว่าอะไรคนแปล <laughs> คอมพิวเตอร์เขียน
อันนี้คือไม่ได้เมาส์
ไม่ได้เมา
ไม่ได้เมาส์แต่ว่าพี่ฟ้าเขาบอกให้เมาส์หน่อยก็เลยต้องแบบ
<laughs> จริงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
ในนี้มีแบบว่าทำเป็นกราฟิกเป็นการ์ตูนที่แบบดูแล้วจะเข้าใจง่ายด้วย
น่ารัก
ใครสนใจ
มี action
อยากจะ lean แบบ smart ก็ต้องเล่มนี้เลย Lean Smart Science นะจ๊ะ
จ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องแอลพาไปดูข้างหน้าเวทีกันว่าเขาทำอะไรกันนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลา launch หนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมก็ต้องมามีอีเวนต์นะครับหรือว่าบางทีต้องไปออกบูธใช่ไหมครับเพื่อให้แบบโอเคได้เจอกับผู้อ่านเจอกับแฟนคลับก็จะมีแบบแจกลายเส้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีนะครับแล้วก็ไปคุยกันเรื่องหนังสือที่เราเขียนใช่ไหมให้ผู้คนแบบได้อาจจะได้ถามคำถามสดๆเลยก็ได้นะครับไปเราไปดูกันดีกว่ามา นี่คือคิวที่เมื่อกี้ไปขึ้นบนเวทีนะครับปกติแล้วเนี่ยพอเราขึ้นเวทีเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปที่บูธหนังสือเพื่อไปแจกลายเซ็นต่อไปดูกันครับอ่ะ สวัสดีครับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้นี่เซลฟี่มา โอเคครับขอบคุณมากครับ
นี่ผมเล่นกล้ามมาพี่เลยเนี่ย
จริงป่ะ
ได้ไหมครับ ได้ปะ
ได้อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
ได้อยู่ปะ 18ครับ
18ใช่ไหมเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคือตอนพี่อายุเท่าเราอ่ะพี่โคตรบ้าพลัง
ใช่เหรอ
เล่นทุกอย่าง
ต่อยมวย ยูโด MMA ยิมนาสติก ฟรีรันนิ่ง ยกน้ำหนัก
มันก็ทำให้เราแบบได้ประสบการณ์เยอะนะ
ผมเล่นแต่ตอนม.6
ใช้ชีวิตให้เต็มที่
อะพี่
โหเล่นเล่นเด็กเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ป.6 แล้วมันกลัวเตี้ยด้วยแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวหรอกกินเยอะๆโอเคครับสู้ๆนะนี่คือไอดอลของพี่นะครับคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบเหนื่อยอ่ะอยากเลิกทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะมาเจอโค้ชเร็วทำคอนเทนต์แบบด่าชาวบ้านแล้วพี่บอกเออโอเคเดี๋ยวพี่เอา
ครับผมมากครับ เอ้ยว่าไป
เอามาบ้างเลย <laughs> ขอบคุณครับ
งี้บ้าง ดีขอบคุณมาก ติดตามนะครับโค้ชเร็ว
รวดเร็วครับ
ทีมงานฝั่งทาง Amarin นะครับเขาบอกว่าเอ้ยอยากให้พี่ฟ้ารีวิวซื้อหนังสือหน่อยว่าถ้าเกิดมาสัปดาห์หนังสือจะซื้อหนังสืออะไรบ้างเลือกไปแล้ว3เล่มนะครับเล่มที่1นี่นะครับชื่อ Data Decision Making เรื่องของการตัดสินใจผ่านจากการใช้ข้อมูล ปกติเวลาเราตัดสินใจในโลกชีวิตประจำวันถูกป่ะถ้าเราใช้ความรู้สึกเนี่ยมันจะแบบไม่สม่ำเสมอถูกไหมไม่คงที่ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ Data เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ทำให้เราตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งชีวิตคนเราเนี่ยมีแค่เท่าไหร่เขาบอกว่ามีแค่ 4,000 สัปดาห์นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราไม่ควรเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับอย่างน้อยๆเราควรต้องมีการบริหารจัดการเวลาที่ดีขึ้นเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีนะครับแนะนำใครที่มีปัญหาเรื่องการบริหารเวลานะครับก็แนะนำ ทีนี้หนังสือเล่มนี้อารมณ์ประมาณว่าทำยังไงให้ชีวิตเราไม่ยุ่งเหยิงอะนะครับมันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเอาเป็นว่า3เล่มนี้ก็เป็น choice ของพี่ฟ้านะครับในงานหนังสือปีนี้ครับแล้ว เล่มนี้อย่าลืมได้ไงอะนะครับอย่าลืมเล่มนี้ด้วย Lean Smart Science เล่มนี้เขียนโดยผู้เขียนที่มีความคิดแบบเป็นตรรกะแต่ว่านะครับเอาตรรกะเหล่านั้นมาทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจเรื่องของการลดไขมันนะครับการฟิตหุ่นได้ง่ายขึ้นแต่นั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังจะพยายามแบบเฮ้ยลดไขมันแนะนำเล่มนี้เลยนะครับอยากได้แนวทางที่ถูกวิธีแนวทางที่เป็นวิทยาศาสตร์ เล่มนี้เลยเยี่ยมมากเลยครับเรามาเจอแฟนคลับนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดี ชื่อโจ้ครับผมชื่อโจ้ครับ
พี่โจนะครับ เล่นเวทเพราะว่า
เล่น weight อยากพัฒนาร่างกายครับเมื่อก่อนตัวผอมๆอะครับ
ครับ
อยากตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มเล่น เล่น weight พร้อมกับดู Fitjunctions นะครับมันโตมาด้วยกันเลย
เยี่ยม เป็นไงบ้างซื้อหนังสือไปแล้วไม่เคยติดตามมาก่อนปะ
เพิ่งดู YouTube เมื่อเช้าเอง
เมื่อเช้าเพิ่งดู YouTube เมื่อเช้านะครับแล้วมาซื้อหนังสือเลยชอบไหมหนังสือ
ชอบค่ะยังไม่ได้อ่าน <laughs> ยังไม่ได้อ่าน
โอเค โอเคโอเค โอเคมีคำแนะนำจะให้เราลองเปลี่ยนเป้าหมายดูว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันจับต้องยากไม่ต้องมาแคร์น้ำหนัก เดี๋ยวมันลดเองแต่เรามาแคร์แค่ว่าพฤติกรรมในแต่ละวันเราทำอะไรดีกว่าดีป่ะ
<laughs> ดีค่ะดีค่ะ
งั้น ในเล่มจะมี action นะครับให้เลือก1ข้อ
ไม่กินขนมมั้งคะ
โอเคนะครับพอเลือกแล้วเนาะปรับนิสัยไม่กินขนมหลังอาหารหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถกินขนมก่อนอาหารได้ เอาจริง
ใช่
ซึ่งมันก็ฟังดูไม่เลวถูกไหมแต่ถามว่ามันต่างกันยังไงคืออย่างนี้เวลาเรากินขนมหลังอาหารเนี่ยนะครับพอเรากินอิ่มแล้วอะเราไม่ควรจะไปกินต่อแค่นั้นเองนะครับซึ่งการปรับนิสัยแค่นี้เล็กๆอะมันจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวให้เป็นผลลัพธ์เราทำ
ค่ะ
action พวกนี้เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปอาจจะเอาแบบหน้าเนี้ยเอาไปก๊อปปี้ดีไหมโอเคสู้ๆครับ
โอเค ได้ ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ฟังพี่ช่องแรกเลยแล้วก็
จริงเหรอ
มี burnout อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ฟังคลิปพี่
แล้วกลับมา
ดีใจมากได้เจอ
เฮ้ยโอเค โอเคครับขอบคุณมาก1 2 3โอเคขอบคุณนะครับ อย่างนั้นก็ต้องก็ค่อยๆ lean นะครับใจเย็นๆนะ
ตามมานานแล้วตั้งแต่เปิดช่องแรกๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ทุกวันนี้ยังตามอยู่
ทำไมถึงชอบช่อง Fitjunction คะ
เพราะว่าคือเขาจะเอางานวิจัยมาบอกจุดแข็งเขาคือเขามี Data Support ที่ค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์สูงครับ
นี่ครับ
ติดตามพี่ฟ้ามานานยังคะ
เริ่มติดตามก็ประมาณ 2014
ทำไมถึงเลือกติดตามพี่ฟ้าใสคะ
เพราะรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบให้ความรู้สุขภาพที่แบบว่า ไม่ได้แบบทฤษฎีเท่านั้นอะแต่เอาแบบเอาจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องอะก็เลยรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย คิดง่าย ปฏิบัติตามง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่อง Fitjunction เนี่ยค่อนข้างจะให้ความรู้ในเรื่องการออกกำลังกายที่ง่ายแล้วก็ชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่ช่อง Fitjunction เนี่ยจะมีข้อมูลในเรื่องของงานวิจัยด้วย ไม่ได้แบบพูดมาแบบลอยๆอะครับ ค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่แบบเข้าใจง่าย คนทั่วไปสามารถเรียนรู้ได้
ติดตามพี่ฟ้าใสตั้งแต่ วันน่าจะ7-8 ปีแล้วครับ ชอบความง่ายๆของแกครับ อธิบายแล้วเราเข้าใจได้ง่ายแล้วทำตามได้ง่ายครับ
ทำไมถึงติดตามพี่ฟ้าใสคะ
พอดีว่าเป็นนักวิ่งอะค่ะ แล้วก็สนใจเรื่องโภชนาการ ต้องบอกว่าขอบคุณดีกว่า เป็นแรงบันดาลใจให้แบบหลายๆคนหันมาออกกำลังกาย แล้วก็ฟิตหุ่นแล้วก็ได้กินของอร่อยต่อไปด้วย
อันนี้ก็คือ vlog การ launch หนังสือหนึ่งเล่มเห็นไหมว่ามันจะมีตั้งแต่ขั้นตอนอะนะครับ การถ่ายวิดีโอ การไปขึ้นเวทีออกบูธนะครับ แล้วก็การมาเซ็นหนังสือแบบนี้นะครับ ใครที่มานะครับให้เซ็นหนังสือ Lean Smart Science ให้ที่บูธนะครับก็ขอบคุณมากๆเลย ใครที่ซื้อหนังสือไปแล้วนะครับ หรือว่าเซ็นไปแล้วก็นะครับเม้นต์มาบอกกัน หรือว่าถ้ามีโอกาสนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยซื้อหนังสือไปแล้วเก็บเอาไว้นะครับ เวลามาเจอผมอะปกติผมจะอยู่ที่ Stadium One นะครับหรือไม่ก็มาที่ Run Hub ที่ยิมของ Warrix นะครับอยู่ในข้างในศูนย์เศรษฐกิจตรงนี้เลย ก็เอามาให้เซ็นกันได้ที่สาขานะครับ ถ้าเกิดชอบ vlog นี้นะครับหรืออยากดู topic ไหนในการทำงานอ่ะก็เม้นต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ